โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Swordsman Awakening นะครับคือเกมนี้นะครับมันเป็นเกมแนว RPG แบบวางการ์ดนะครับหรือว่าเป็นเกมแนวแบบเกมการ์ดนะครับคือเกมนี้นะครับผมชอบอย่างหนึ่งนะครับทุกคนสมมติถ้าทุกคนโหลดมาแล้วเข้าเกมเนี่ยมันสามารถกำหนดชะตากรรมของตัวเองได้เว้ยมันมีแบบทั้งสายขาวหรือว่าเป็นธรรมะนะครับหรือว่าสายดำเป็นอธรรมนะครับคือแบบเกมแนวนี้ไม่ซ้ำใครแน่นอนนะครับถ้าใครอยากหาเกมเล่นก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับนี่นะครับก็คือเกม Swordsman นะครับนี่ทุกคนคือแบบมันมีอะไรให้เราเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อย่างแรกเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปที่พัฒนาก่อนนะครับนี่ แล้วก็ไปที่จอมยุทธอันเนี้ยคือมันจะเป็นอารมณ์แบบว่าเราไปจัดการ์ดนะครับ เพื่อจะเอาไปต่อสู้นะครับ นี่ทุกคนเราจะไปที่จัดค่ายเลยนะครับนี่ครับนี่พอเรามาที่จัดค่ายเสร็จเห็นไหมครับมันจะมีการ์ดให้เราไว้แบบจัดไว้ต่อสู้นะครับ มันก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูทุกคน นี่เราก็เอาไปใส่อย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับทุกคนนี่อันนี้อันนี้ผมใส่เต็มแล้วครับ มันก็ใส่ได้เต็มที่ก็คือแปดตัวนะครับ แล้วก็จากนั้นครับเราจะไปปรับวรยุทธ์นะครับ ก็คือตรงนี้เลยเห็นไหมครับทุกคน เราก็จะสามารถใส่พลังในวรยุทธ์ทั้งหลายได้เลยนะครับ นี่นะครับทุกคนผมก็จะจะจะจัดแบบวางได้นะเห็นไหมทุกคนเราก็จะลากใส่ตัวได้แต่ว่านี่นี่นี่ผมจะใส่จะใส่ตัวที่มันโจมตีอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นกระบี่แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นกระบี่ผมจะใส่แต่กระบี่กระบี่โอเคไม่เป็นไรมีในตัวหนึ่งโอเคตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือกระบวนท่านะครับ เราสามารถใส่กระบวนท่าได้นะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือพลังในนะครับ เห็นไหมครับทุกคนนี่เราก็สามารถจัดใส่ได้นะครับ อันนี้ผมใส่ไว้แล้วอันหนึงโอเคเดี๋ยวผมใส่ต่อเลย นี่ใส่ไปใส่ไปใส่ไป โอเค นี่เห็นไหมครับทุกคนเราก็จัดเสร็จนะครับ แต่ว่ามันยังไม่หมดแค่นี้นะครับ โอเค บันทึกแล้วออก และจากนั้นนะครับ ผมก็จะไปปรับอุปกรณ์นะครับ นี่เห็นไหมครับทุกคนก็คือใส่พวกอาวุธนะครับ นี่เห็นไหมครับ เราก็ต้องใส่อาวุธพวกมันนี่ใส่ไว้ ใส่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  อันนี้ผมจะใส่ทุกคนเลยนะ อาวุธผมค่อนข้างมีเยอะมากเลยนะครับ โอเค แล้วจากนั้นเราก็ป้องกันนะครับ นี่ โอ้ยเกือบไม่พอ แล้วต่อไปก็คือประดับนะครับ ประดับเนี่ยมันก็จะช่วยแบบอ่า skill เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ทุกคน นี่ใส่ไปเลย นี่นะครับ อันนี้ผมก็พร้อมที่จะต่อสู้แล้วนะครับ อันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมกดบันทึกเรียบร้อยแล้ว พอเราจัดค่ายเสร็จนะครับ เราก็มาหน้าตัวละครตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวละครใหม่เลยครับ เป็นตัว top ที่สุดเลยนะครับ ทุกคนครับ ตัวละครเนี่ย ถ้าเราซื้อมาเราสามารถเปลี่ยนชื่อตัวละครได้ด้วยนะครับโดยกดตรงนี้เลยเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อเป็น R King SoYer No One R เปลี่ยนไปละ บันทึก โอเค เห็นไหมครับ ก็เปลี่ยนชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปสุ่มกาชาโชว์นะครับ แต่ก่อนไปสุ่มกาชาโชว์เนี่ย เดี๋ยวพี่เนี่ยไปอัพตัวละครก่อนนะครับ ก็คือกดที่ตรงตัวละครเลยนะครับ แล้วก็มาตรงฝึกวิชานะครับ แล้วก็ฝึกวิชาแบบด่วนเลย เห็นไหมครับ นี่มันก็จะเพิ่มพลังโจมตี เห็นไหมครับ พลังมันก็จะบวกนะครับ โอเค แล้วก็ทะลวงไป นี่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คืออัปเกรดแล้วนะครับ เรียบร้อย ฝึกวิชาแบบด่วน แล้วแต่เราจะฝึกนะครับ มันก็ฝึกได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าของมันต้องครบนะครับ หรือว่าตังค์อ่ะเราต้องมีนะครับ นี่ นี่ โอเค เรียบร้อย แล้วก็พอฝึกวิชาเสร็จนะครับ แล้วก็ต้องไปที่เขตแดนนะครับ แล้วก็รวมสมาธิ แล้วก็ทำแบบเหมือนมันให้มันมันให้เราอัปเกรดไปให้หมด เห็นไหมครับทุกคน นี่ โอเค ดวงจิตไม่พอ อันนี้ก็คือไอเทมเรายังไม่พอนะครับ เราก็อัพไปแล้วสามอันนะครับ แล้วก็มาที่ชีพจร ชีพจรเราโอเคหมดนะครับ โอเค แล้วก็จบเรียบร้อยแล้วครับ แต่ฝึกวิชาเราฝึกได้ต่อ เดี๋ยวผมฝึกต่อเรื่อยๆเลยก็ได้ นี่ ไป เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับเราก็ฝึกวิชาจนตันแล้วนะครับมาครับทุกคนตอนนี้นะครับผมอัพตัวละครเสร็จหมดแล้วนะครับพร้อมที่จะสู้แล้วนะครับก็อย่างแรกเลยมันก็จะมีให้เรากดนะครับถ้าทุกคนโหลดมาอย่างเงี้ยมันก็จะมีให้เรากดตรงนี้เลยไหมคุกใต้ดินเห็นไหมครับทุกคนแต่ของทุกคนอาจจะไม่เหมือนผมนะผมเล่นมาระยะหนึ่งแล้วนะครับมาเดี๋ยวผมพร้อมบวกเลยเห็นไหมครับมันก็เหมือนเป็นเกมแบบเราเป็นเกมการ์ดนะครับโอเคมานี่ไปหนึ่งละโอเคมานี่มันจะพาเราไปสู้แล้วทุกคนโอ้โหดูฝั่งนู้นโคตรเยอะเลยอ่ะแต่ผมบอกเลยนักกระบี่ฝั่งนู้นอ่ะอ่อนนะครับสู้ของผมไม่ได้หรอกดูของผมดีมีแต่ตัวเท่ๆนะครับไปเริ่มต่อสู้เลยไป เริ่ม ไปไปต่อยมันต่อยมันต่อยมัน ไป นี่นะครับทุกคนเกมนี้นะครับมันสามารถเร่งเร่งได้โดยเป็นสองเห็นไหมครับก็คือเร็วขึ้นนะครับเกมก็จะไวขึ้นนะครับแต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ใช้ auto นะอันนี้อันนี้เราต้องกดโจมตีเองนะครับทุกคนนี่ ไป ตุ้ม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 หูตายหมดเลยดูดิอันนี้ผมกด skill เองนะครับเดี๋ยวผมกดอัตโนมัติให้ดูนี่อันนี้ก็คืออัตโนมัตินะครับ นี่อัตโนมัติมันก็จะแบบสู้ของเราสู้ของตัวมันให้เองเลยนะครับ ดูไปตีมันตีมัน ผมชอบนะเกมแนวเนี้ยก็คือแบบเราไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับโคตรจะสบายเลยนะครับทุกคนตีมันตีมัน ดูฝั่งนู้นดิจะตายหมดแล้วอะของผมยังไม่ตายสักตัวเลยอะดูดิ แสดงว่าพลังแฝงของผมเนี่ยเยอะมากเลยนะครับรวมรวมทีมอะครับ ตีมัน โอ้ยมันมันมันโอ้ยมันเจอมันเจอท่าท่าท่าของผมแล้วมันเจอท่าของผมแล้วนี่ ตีมันตีมัน เปิ้งเปิ้งเรียบร้อยผมชนะแล้วนะครับเป็นไงครับมันก็แบบเล่นง่ายมากเลยนะครับทุกคนโอเค พอเราเล่นจบนะครับมันก็จะได้ของเห็นไหมครับก็จะได้ item นะครับมาเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกรอบนึงนะครับโอเคนะครับเมื่อกี้เนี่ยพี่ชนะมันแบบชิวๆเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปเล่นอีกรอบนึงครับแต่ก่อนอื่นพี่ลืมพี่ลืมอย่างหนึ่งนะครับทุกคนเราต้องไปที่จัดค่ายอีกรอบนึงนะครับเพื่อที่จะไปเซตค่ายกลนะครับนี่ปรับค่ายกลเห็นไหมมันก็จะมีให้เราเลือกเห็นไหมครับทุกคนเดี๋ยวผมเอานี้นี่เดี๋ยวผมเอานี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ค่ายกลอันนี้นะครับโอเคเลือกค่ายกลติดตั้งสำเร็จเรียบร้อยมาไปบวกเลยละกันผมพร้อมแล้วมา ไปที่ค่ายเลยนี่ผมจะเจอกับอุ้ยหัวมันล้นเหมือนผมเลยนี่หว่าแต่ว่าผมผมไม่อ่อนให้นะถึงหัวจะล้นเหมือนผมแต่ผมจะไม่อ่อนให้นะครับโอ้โหดูฝั่งนู้นดิ โอ้โหแบบถือดาบอันนี้มันน่าจะเก่งขึ้นแบบค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนี่ยไป มาอัตโนมัติเลยผมใช้อัตโนมัติเลยนะครับโอ้โหดูดิโอ้โหโคตรแรงอ่ะโอ้โหแป๊บเดียวตายหมดเลย โอ้โหดูดิพอผมจัดค่ายกลมาเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับทุกคน ตีมัน เรียบร้อยตายมันเหลือสามตัวเอง ตาย เออ ตีมันตีมันตีมัน ชนะใสๆครับทุกคนดูดิครับ เล่นค่อนข้างที่จะง่ายมากเลยนะครับจริงๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยนึกว่าผมตาย ตีมัน นี่เจอมันมันเจอทำให้ตายผมแล้วเอิง นี่จะทำให้ตายตัวนึงเรียบร้อยครับตายหมดนะครับก็บอกแล้วครับว่าเกมนี้มันเล่นง่ายจริงนะครับนี่ครับชนะแล้วนะครับ โอเคเรียบร้อยชนะแล้วโอ้โหได้ของสามชิ้นเลยได้ทองแดงมาด้วยนะครับคือเกมนี้นะครับมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปจีบสาวในเกมด้วยนะครับนี่ครับทุกคนให้เราเข้าไปที่คำว่าฝึกฝนนะครับเห็นไหมครับแล้วก็เข้าไปที่เดินเที่ยวนะครับนี่นี่นะครับพอเรากดเข้ามาที่คำว่าเดินเที่ยวนะครับมันก็จะมีให้เราให้เราเลือกนะครับว่าจะไปไหนนะครับก็มีตลาดตลาดแล้วก็เขาลมดำนะครับแต่วันหนึ่งเนี่ยเราเข้าได้แค่สามรอบนะครับก็นี่เห็นไหมมันจะมีจำนวนเดินเที่ยวนะครับก็มีสามรอบต่อวันนะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะเข้าไปที่เขาลมดำนะครับเพราะว่าผมชอบอะไรดำๆนะครับนี่ไป มาแล้วนะครับนี่นะครับก่อนที่เราจะเข้าเนี่ยมันต้องมีให้เราต่อสู้นะครับเราก็ต่อสู้ไปตายฮะมัน easy ครับทุกคน ได้ item ด้วยนะครับเนี่ยไป เมื่อกี้นี้นะครับผมก็ได้ไปเดินเที่ยวแล้วนะครับก็คือแบบเมื่อกี้เนี่ยคือการจีบสาวของในเกมนะครับก็ถ้าเราเข้าไปได้ทุกวันเนี่ยเราก็จะได้ของนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับมาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในตลาดอีกรอบนึงนะครับมาทุกคนเห็นไหมมันก็จะเป็นเหมือนแบบมาจีบสาวนะครับมา แต่ว่าเนี่ยเวลาจะไปจีบสาวเนี่ยเห็นไหมครับทุกคนมันจะมีเห็นไหมผมต้องมาช่วยสาวเนี่ยเห็นไหมครับทุกคนไปสู้กับไอ้เนี่ยเนี่ยตายเนี่ยผมช่วยสาวแล้วนะครับไอเนี่ยผมก็รูปหล่อเหมือนคนในเกมเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยทุกคน ไปเดี๋ยวเราเหลืออีกรอบนึงเดี๋ยวเราไปที่นี่ได้ได้หัวใจด้วยยืนยัน โอเคเสน่ห์บวกห้าไปอีกรอบนึงนะครับนี่เฮ้ยไอ้นี่เจอตาเถ่าไอ้นี่เถ่าหัวงูเนี่ยเฮ้ยผมไม่ผมสู้กับสาวเว้ยทุกคน นี่แน่โอ้ ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับเมื่อกี้เนี้ย <laughs> เรียบร้อยนะครับอันนี้ผมก็ภารกิจต่อวันเสร็จแล้วนะครับทุกคนเราก็ต้องมาเดินเที่ยวนะครับสามครั้งต่อวันนะครับมาครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปประลองนะครับก็คือเข้าตรงนี้เลยเห็นไหมครับทุกคนแล้วก็เข้ามาที่อันไหนก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะเลือกที่สนามประลองนะครับนี่มาพร้อมท้าสู้เลยอันนี้ต้องท้าสู้เลยนะครับอันนี้อันนี้คือผมนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะท้าสู้ใครก็คือผมจะท้าสู้ไอ้เหมืองฮุนซือแล้วกันนี่ไอ้เหมืองฮุนซือใช้ทองสิบอัน ไปมาอุ้ยดูดิทุกคนมันไอ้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 นี่มันหัวมันใครเนี่ยทุกคนดูดิมาครับทุกคนมาเลยผมอยากต่อยแม่งด้วยเนี่ย ตุ้ม โอ้โหตายตีมันโอ้ดูดิมันโคตรถึกอะตายซะมึงอะไอหัวโล้นๆเนี่ย ตีมันตีมัน เรียบร้อย ไอผมไม่อยากทำผู้หญิงเลยครับทุกคนดูดิเนี่ยเหลือผู้หญิงคนเดียวเห็นไหมครับขวาบนอะดูดิผมไม่อยากทำเขาตายซะนี่เนี่ย โอ้ชอบเสียงนี้จังเลยอะ เรียบร้อยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะมาทุกคนเล่นอีกรอบหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวผมท้าท้าสู้เลยทำท้าสู้ผู้หญิงเลยมา นี่ท้าสู้ ไปรอบนี้มีผู้หญิงคนนี้โอ้มีผู้หญิงสองคนนะครับรอบนี้โอ้แต่เหมือนรอบนี้จะเก่งขึ้นนะเนี่ยทีมนู้นน่าจะเปลี่ยนชุดมาด้วยนะครับเนี่ย ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะครับ ตีมันตีมันตีมัน ผมว่านะตัวของผมเนี่ยตัวเนี้ยเก่งสุดเนี่ยตัวเนี้ยเอ้ย ตีมัน เหลือสองตัวเหลือผู้หญิงเนี่ยดูดิ เรียบร้อยนะครับพี่ก็ชนะแล้วนะครับอีกตาหนึ่งนะครับ มาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเล่นไปอีกสักตานึงแล้วกันผมจะทุกคนจะได้รู้ด้วยว่าแต่จริงๆผมแนะนำนะผมแนะนำท้าผู้หญิงดีกว่าเนี่ยท้าพวกท้าผู้หญิงเนี่ยเสียงดีนะครับผมพูดเลยเกมเนี้ย นี่พลังเวทโอเคมาท้าสู้ผู้หญิงเลยแล้วกันอีกรอบนึงมา ตึง คือผมมาค่อนข้างที่จะโหดนะครับเกมเนี้ย คือแบบค่อนข้างที่จะแบบ ตัวผมค่อนข้างที่จะโหดนะครับแต่ถ้าทุกคนเข้ามาเล่นใหม่เนี่ยทุกคนก็ต้องแบบพยายามไปเล่นอาพวกที่มันให้แนะนำนะครับมันก็จะได้ของเยอะนะครับทุกคน เรียบร้อยตายเหลือผู้หญิงคนเดียว ตีมัน อ๋อมันดูมันสวนผมนี่สวนผมไม่เห็นเจ็บเลยอะ รับจิกลึก เรียบร้อยนะครับชนะแล้วนะครับทุกคน เห็นไหมครับก็ค่อนข้างง่ายจริงๆนะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนเมื่อกี้ผมประลองเสร็จแล้วใช่ไหมครับตอนนี้คือผมเวลหกสิบแล้วนะครับก็ถ้าเราเข้าไปที่ฝึกฝนเห็นไหมครับมันก็จะมีตามเลเวลนะครับเห็นไหมครับทุกคนนี่มันจะมีด่านให้เราเล่นเยอะแยะมากมายเลยครับแต่มีบางอันที่ผมเล่นเวลหกสิบเนี่ยก็ยังเล่นไม่ได้แต่ว่าอันนี้มันเป็นเวลาเปิดวันพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์นะครับเวลาเก้าโมงเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเล่นสักอันหนึ่งแล้วกันเนี่ยอ่าเป็นอันนี้ก็ได้อ่าท้าสู้เลยระดับต้น เริ่มสู้เลยแต่ว่าผมก็เออทุกคนเห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ นี่ดูดิมันก็จะตีพวกเนี้ยตีเนี่ยอ่าเห็นไหมนี่ มันจะเป็นโหมดฝึกฝนเว้ยทุกคนถ้าเรายิ่งเวลเยอะเราก็มีด่านให้เราเล่นแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เปิ้ง เรียบร้อยชนะแล้วอันนี้ เรียบร้อย ยังยังยัง มันต้องให้ผมใช้ท่าใช่ไหมเรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนพี่ก็พาทุกคนเนี่ยไปดูทุกๆโหมดแล้วนะครับต่อไปนี้เดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาไปสุ่มกาชานะครับก็คือเข้าไปที่แฟ้มจอมยุทธเลยนะครับคือถ้าเราได้การ์ดสีม่วงเนี่ยคือมันจะโหดมากเลยเว้ยทุกคนโอเคเดี๋ยวผมกดเลยแล้วกันนี่ขึ้นราคาตอนนี้คือเขาลดอยู่ด้วยนะ สีม่วงต้องมาสีม่วงต้องมา โอ้ยมันยังไม่มันยังไม่ได้นี่คือหนึ่งดาวนะครับเราต้องได้สามดาวนะครับสีม่วงโอ้นี่สองดาวเอออันนี้สามดาวนะครับอันนี้ก็คือการ์ดที่เทพที่สุดแล้วนะครับนี่ซินหงอคงนะครับเนี่ยหวนกลับคืนฝั่งนะครับอันนี้ก็คือเป็นชื่อตัวละครของเขานะครับโอเคได้สองดาวสองดาวก็ก็จริงๆก็ถือถือว่าคุ้มแล้วนะสองดาวอ่ะแต่ถ้าเราได้สามดาวก็คือแบบโคตรคุ้มเลยนะครับนี่นะครับทุกคนเมื่อกี้เนี่ยทุกคนเห็นไหมครับว่าที่ผมบอกว่าเป็นตัวที่ top ที่สุดหรือว่าเทพที่สุดนะทุกคนอยากได้ใช่ไหมครับทุกคนก็กดมาที่ตรงนี้นะเห็นไหมครับผูกมิตรจำกัดเวลาเห็นไหมครับทุกคนนี่นี่นะครับทุกคนเราก็ต้องผูกทีละสิบครั้งนะครับแล้วพอเราผูกสิบครั้งเนี่ยมันก็จะได้จิ๊กซอว์มาครับถ้าเราได้จิ๊กซอว์มาแล้วมันครบเนี่ยมันก็จะได้ตัวนี้นะครับก็คือจริงๆอ่ะผมอยากให้ทุกคนรีบโหลดมานะครับเพราะว่าตัวเนี่ยมันเขาเรียกว่ายังไงอ่ะคือมันมันได้เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะครับทุกคนก็ถ้าโหลดมาตอนนี้ก็ยังทันนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนแต่ว่าตัวนี้พี่มีแล้วนะครับพี่เนี่ยมันก๊อตที่สุดในเกมนี้จริงๆนะครับทุกคนมาทุกคนเดี๋ยวผมจะลองกดให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับมานี่ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนเห็นไหมครับ ปึ๊บ จับเห็นไหมมันจะเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับตรงนี้เห็นไหมทุกคนปึ๊บ นี่ก็คือเห็นไหมครับทุกคนเนี่ยมันก็ต้องใช้ไอจิ๊กซอว์เนี่ยแปดสิบชิ้นนะครับก็จะสามารถได้ตัวละครที่เทพที่สุดในเกมแล้วนะครับก็อันนี้ผมมากดให้ดูเฉยๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถ้าใครอยากลองเล่นนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับหรือว่าไปสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android แต่ว่าพี่แนะนำโหลดใต้คลิปดีกว่าเพราะว่ามันจะง่ายกว่านะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ